หมูกระทะก็คือกินได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นฝนตกฝนไม่ตก ร้านที่นั้นมากินนะครับ มีชื่อร้านว่าหมูกระทะผู้พันคณิตนะฮะ
เตรียมรับลูกค้าใหม่นะคะสองที่ค่ะ
เขามีการประกาศด้วยเกียมแล้วดู ซูมซียูมันอ่าสิ่งที่เราทำก็คือ ลาด จอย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  เนี่ยทุกคนดูน้ำจิ้มใกล้ๆนะมันเนี่ยมันไม่ข้นอ่ะแต่ว่ามันทรงพลังมากอ่ะ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับตอนนี้นะครับนัทกำลังเดินทางไปกินร้านหมูกระทะ เป็นกินร้านหมูกระทะวันศุกร์เย็นนะครับแต่ว่าวันนี้เอ่อเรียกว่าอะไรเราออกเร็วหน่อยนะครับรถก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ได้แบบไม่ได้ติดมากรถไม่เยอะมากนะฮะตอนนี้สามโมงนะครับร้านนี้อยู่แถวลาดปลาเค้านะครับเป็นร้านหมูกระทะที่คิดว่าก็ไม่ได้อยู่ในกระแสช่วงนี้ก็กระแสหมูกระทะแรงไหม เรื่อยๆไม่แรงมากเพราะว่าหมูกระทะก็คือกินได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นฝนตกฝนไม่ตกเป็นอาหารคู่ใจคู่บ้านคู่เมืองของคนไทย นะครับเอานี้ก่อนเลยสาเหตุที่หลักๆที่ไปร้านนี้เลยนะคือนัทเห็น ใน ไอ จี Story ของรุ่นพี่คนหนึ่งเขาลงเขาลงร้านนี้แล้วก็ทักไปแบบหูยน่ากินมากที่ไหนอ่ะแล้วเขาบอกว่าเออร้านนี้นะต้องมากระทะใหญ่หมูนุ่มร้านสะอาดบริการเร็วมากแล้วก็ราคาดีทุกคนคิดว่า สี่ห้า ข้อนี้เป็นร้านอะไรบ้างให้อีกใบหนึ่งร้านนี้อยู่แถวลาดปลาเค้าขับรถจากออฟฟิศนัดไปหนึ่งชั่วโมง ไกลมากนี่เราเดินทางมาเพื่อหมูกระทะเลยนะหวังว่ามันจะอร่อยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวแบบตรงๆถ้าอร่อยก็จะบอกว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยก็ ให้ยศกิน
อะไรอีกแล้ว
จะถึงแล้วอีกหนึ่งนาทีสี่ร้อยเมตรจากที่โทรถามเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีที่จอดรถนะครับถ้ามีเนี่ยก็มีหน้าร้านหรือถ้าถ้าหน้าร้านเต็มก็ต้องจอดตามซอยเนี่ยเขาบอก <laughs> ร้านจะอยู่ในซอยลาดปลาเค้าสิบสี่นะฮะ ร้านปิดหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนถึงร้านแล้วร้านปิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ
ก็คือข้างหลังเราไม่ใช่
ลูกค้าร้านหมูกระทะห้ามจอดเขาบอก
อ๋อ ขอแมะอันนี้ได้ไหม
สรุปว่าเอ่อเลยมาจอดจากหน้าร้านนิดนึงนะครับเดินไม่ไกลมากน่าจะเพราะว่าเรามาเร็วแล้วก็เลยมีที่จอดแถวนี้แล้วก็เมื่อกี้ดูจากทรงแล้วอ่ะตอนนี้สี่โมงใช่ป่ะคนยังไม่แน่นมากเขาก็ยังไม่ได้เปิดไอ้ส่วนที่ที่นายคิดว่ามันปิดอ่ะเดี๋ยวไปเอาโต๊ะก่อน ร้านที่นั้นมากินนะครับมีชื่อร้านว่า หมูกระทะผู้พันคณิตนะฮะก็คือหลังจากลงคลิปนี้ไปใช่ป่ะก็จะมีผู้พันวิทยาศาสตร์ผู้พันฟิสิกส์ผู้พันเคมีฟิสิกส์ชีวะเข้ามา พาม ดูจากทรงแล้วนะครับร้านเขาแบบอุ้ยใหญ่นะมีหลายโต๊ะมากเลยประมาณห้าสิบโต๊ะบวกบวกเขากำลังตั้งร้านเลยโห ตอนเย็นคนน่าจะเยอะแน่ๆเลยอะดูจากทรงแล้วนะ ดีครับสองที่ครับ
ได้ค่ะ เลือกโต๊ะได้เลย
เลือกโต๊ะได้เลยใช่ไหม
เตรียมรับลูกค้าใหม่นะคะสองที่ค่ะ
เขามีการประกาศด้วยเตรียมรับลูกค้าใหม่นะคะสองที่เอาตัวนี้แล้วกันนะ น่าสว่างสว่างแล้วก็
โต๊ะสิบสี่นะคะ ลูกค้าใหม่สองที่ค่ะ
โห
ยิ่งใหญ่ประกาศ
อันนี้คือประกาศตลอดเลยอะครับ เวลาแบบมีลูกค้าเข้าใหม่คือจะประกาศตลอดเลยโอ้ดีมาก ประทับใจประทับใจ น้ำจิ้มมาเสิร์ฟเลยยังไม่ทันอะไรรวดเร็วทันใจมากทุกคนโอเค อันนี้เมนูของเขานะครับจะมีแบบสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบราคาเริ่มต้นถือว่าราคาดีแล้วสองร้อยห้าสิบอะในเมืองก็แบบสี่ร้อยแล้วอะ อ่ะเอาชุดสองร้อยห้าสิบมาแล้วกันครับ ทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นไวมากแบบเขาประกาศปุ๊บนั่งเสร็จปุ๊บอันนี้มาเสิร์ฟสั่งอะไรแล้วก็แบบว่ามาเร็วมากนะฮะตอนนี้คือไม่รู้เราจะเริ่มอะไรก่อนดีเราเริ่มจากอะไรเริ่มจากกระทะก่อนไหมเพื่อนนะบอกรุ่นพี่บอกว่ากระทะใหญ่อะใหญ่จริงนะดูดิมันใหญ่กว่าปกติแบบว่าเป็นไซส์ที่แบบใหญ่แบบพอดีอะถ้าเกิดว่าใครหิวก็ลงไปหมดเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นชุดสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็เยอะนะ สองร้อยห้าสิบคืออิ่มเลยหารหารสองคนละร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมีปลาหมึกมีกุ้งสองตัวมีหมูนุ่มนะครับนี่มีตับ
แต่กุ้งตัวใหญ่มาก
ลงไปก่อน โหประทับใจประทับใจ ก็นะครับอ่ะเอาเบคอนร้อยห้าสิบที่หนึ่งกุ้งร้อยห้าสิบที่หนึ่ง แล้วก็มีหยกสองที่ครับ
สั่งไม่หยุด
สั่งไม่หยุด อยากรู้ว่าใครไปกินหมูกระทะแล้วสั่งหมี่หยกบ้างใครเป็นสายหมี่หยกคอมเมนต์หน่อยหมี่หยกกดหนึ่งมาม่ากดสองหรือทั้งคู่กดสาม นี่ก่อน ประทับใจมากเลยอ่ะ คือเพื่อนอ่ะชอบกินหมูกระทะ แล้วก็อันนี้คือสองร้อยห้าสิบบาทได้เยอะ ว้าว แล้วเตาก็คือร้อนมากร้อนแบบระอุ ล่าสุดเมื่อกี้ดูคลิปตัวเองกินหมูกระทะรู้ว่าเสื้อเป็นแบบไหน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันบังเอิญมาก
เพราะแบบไม่มันมีคำว่าหมูไงแล้วพอรู้สึกว่าเวลามากินหมูกระทะก็แบบเออ ชอบเอาตัวนี้มา เราเอาแบบว่าหมูก่อน ร้านนี้เราต้องมีการเดินการยืน โอ้โห จุกจุกแน่นๆครับทุกคน นี่สั่งเพิ่มร้อยห้าสิบเยอะมากร้อยห้าสิบอันนี้กุ้งก็ร้อยห้าสิบ
แต่กุ้งนี่คือแบบ
เยอะปะ
สุดๆอะกุ้งอะ
ผักเผือกไม่ใส่แล้วได้ปะ
ใช่
มาคนเดียวมันก็จะแบบนี้แหละ อืม ได้เวลาแล้ว ขอเกรียมกว่านี้อีกนิดนึงเห็นปะพอเตามันดีอ่ะมันก็เกรียมๆอย่างนี้แหละ เกรียมแล้วดู ซูมซียูมัน อ่า คือน้ำจิ้มอ่ะเขาจะมีทั้งหมดสองแบบอันนี้คล้ายๆเป็น feel แบบสุกี้ปะ อืม ใสๆแต่แบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆอร่อยอ่ะเฮ้ย โอ้โห ดีมากบอกเลยอร่อยมาก มันแบบ หมูสามชั้นเบคอนมันเกรียมๆอย่างเงี้ยคือใช่เลยอ่ะ หุยแล้วน้ำจิ้มคือโคตรอร่อยอ่ะเนี่ยทุกคนดูน้ำจิ้มใกล้ๆนะคือ เนี่ยเห็นว่ามันใสๆแต่ว่ามันแบบ มันเนี่ยมันไม่ข้นอ่ะแต่ว่ามันทรงพลังมากอ่ะ อือหือ ดีมาก นี่เดี๋ยวลองน้ำจิ้มนี่น่าจะเป็นซีฟู้ดป่ะกินกับกุ้งอะไรอย่างงี้ไหม อืมอันนี้กินกับซีฟู้ดจ้ะไม่ควรกินกับหมู ลองกับหมี่หยกนะฮะสิ่งที่เราทำก็คือ ลาดจอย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 
เออ
ใหญ่ไปปะ
กินได้เลย
อืม อืม ใช่เลยพอเตามันร้อนอ่ะแล้วหมูมันบางพอดีอ่ะแล้วมันเกรียมอร่อยมากอือหือเพื่อนๆน่าชอบทุกคนน่าจะชอบ ลองหมูนุ่มนะฮะหมูนุ่มก่อน โอ้ขอโทษนะ ยศ ดูมันหมูสามชั้น เห็นป่ะไม่รู้ซูมเห็นหรือเปล่า อ่ะระหว่างรอนะเรามาซดซุปรอกันดีกว่าครับว่าจะอร่อยไหม อืมหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแต่ไม่รู้ว่าหวานด้วยหมูหรือหวานด้วยแบบว่าอะไรนะแต่หวานต่อไปนะเดี๋ยวเราจะขอเขาเปลี่ยนกระทะแล้วก็จะเป็นซีฟู้ดแล้วนะครับ ตัวไหนไม่มีมันกุ้งเราก็จะแบบเอาหัวมันออก สองตัวอุ้ยแกะสวยมาก โอ้ยดูชิ้นนี้ดูมันกุ้ง
โอ้ยล้นล้นล้น
ทำไงดีอะเก็บไว้ก่อน เก็บหัวกุ้งไว้ก่อนดีมาก เขาน่าจะมีแบบว่า จ่ายบริการเพิ่มห้าสิบบาทแล้วแกะกุ้งให้อย่างเงี้ยจ่ายนะ โหแล้วแต่ละชิ้นคือแบบมันกุ้งคืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปใส่ในซุปใช่ไหมโอ้โหดูดิดูดิ ดูดิโอ้โหขอไว้โหลดรูปวันนี้ก่อน นี่ โทษนะครับเปลี่ยนเตาให้หน่อยครับ เดี๋ยวเขาจะประกาศใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
โต๊ะเราเบอร์อะไร
สถานีค่ะโต๊ะสิบสี่ค่ะ
เขินสมมติถ้าเกิดว่ามากับเพื่อนใช่ปะแล้วเสียงดังโต๊ะสิบสี่เชิญออกค่ะโต๊ะสิบสี่เงียบๆหน่อยค่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ นะครับ ครับ
หกทับหนึ่งค่ะพี่โตเตาใหญ่ค่ะโต๊ะหกทับหนึ่งค่ะ
ไว้
โต๊ะหกเพิ่มน้ำจิ้มนะคะ
ครับแล้วก็ ตะกี้จริงๆแล้วอ่ะในชุดอ่ะมันจะมีกุ้งอยู่แล้วนะแต่วันนั้นสั่งเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะ ลงปลาหมึกนะครับ ดูดีเลย ฟังเสียง น่าจะได้แล้ว ครับ อุ้ย กุ้งยังมีชีวิตอยู่ มันกุ้งเมื่อกี้นะครับ เรามาโรย เห็นกุ้งนี้แล้วอยากกินมาม่าขึ้นมาเลย
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง กุ้งได้ที่แล้ว สวยงาม เราจิ้มกับซีฟู้ดนะครับอันนี้ อืม ดีมากกุ้งแบบ เด้งๆ แล้วหอมมันกุ้งอ่ะเพราะว่าเราเอามันกุ้งไปโรยอ่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเผ็ดกว่านี้นิดนึงนะจะแบบสุดยอด แอบไม่ค่อยเผ็ดอยากให้มันเผ็ดกว่านี้หน่อย จัดไปจัดไปชุดใหญ่ ใช่เลย โอ้ย เตาร้อนเกินไป โทษนะครับเตาเตาร้อนไปนิดนึงฮะ เตาร้อนไปนิดนึง ไหม้หมดแล้วทิ้งไม่ทันไงมาคนเดียวอ่ะ โอเคครับ อะไรนะครับ
เปลี่ยนกระทะเติมถาดบริการฟรี
อ๋อฟรีหมดเลย เป็นการกินหมูกระทะที่ยาวนานมากๆ <laughs> ดีไหม จะได้เป็นแบบว่าต้มยำต้มยำกุ้ง ปึ๊บ มาม่าต้มยำกุ้ง อร่อยมาก
แถวสองที่นะคะเชิญเลือกโต๊ะได้เลยค่ะ
เนื่องจากแดดลงนะครับเราทำการ ย้ายโต๊ะ นะครับ แล้วก็ พนักงานบริการดีมาก เขาแบบย้ายมาช่วยเราย้ายแบบอย่างรวดเร็วอ่ะ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ นะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะนัทอ่ะก็กินเสร็จพอดี
ค่ะเชิญค่ะเชิญด้านในเลือกโต๊ะได้เลยนะคะ
นะครับ แต่ว่ายศเนี่ยยังไม่ได้กินก็เลย ให้ย้ายโต๊ะมาที่นี่
โต๊ะน้องลูกค้าหมายเลขค่ะ
นะครับ โดยรวมแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะ คิดว่าเป็นหนึ่งในร้านหมูกระทะที่อร่อยเลย
โต๊ะสามสิบเจ็ดนะคะลูกค้า
นะครับ กล้าแนะนำให้เพื่อนมากินกล้าแนะนำให้ทุกๆคนมาทานนะครับ
สองที่ค่ะสามสิบเจ็ดสองที่ค่ะ
สิ่งที่รู้สึกประทับใจอันดับอันดับแรกเลยนะ คือเตาเตาแบบใหญ่มากนะครับ มากันสี่คนก็คือปิ้งกันสนุกเลยอะแล้วเตาแรงบริการดีนะฮะแล้วก็ของเขาก็ดีกุ้งก็คือแบบกุ้งตัวใหญ่และมีมันกุ้งดีมาก แล้วก็ที่สำคัญมีหมี่หยกนะครับ ชอบเลยอีก ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน ทุกอย่างดีหมดเลย ยังไม่เจออะไรที่รู้สึกว่ารู้สึกว่า fail นะครับ ก็ มาได้เลยแล้วก็ราคาถูกมากนะครับ ใครที่แบบอยู่ในตัวเมืองนั้นว่าลองมากินสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วใครบ้านอยู่แถวเนี้ยน่าจะแบบโชคดีอะ <laughs> นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้นะด้วยนะครับ แล้วก็ Super Thanks มาได้นะครับ ขอบคุณมากเลย